คุณพริศวัชรศิลป์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็บอกว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแค่1วันเนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นมากนะคะในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีกรอบอภิปราย2วันมองว่าวิธีการเช่นนี้เป็นการรวบรัดเกินไปค่ะนอกจากนั้นเนี่ยยังได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงเนื้อหาสาระด้วยนะคะว่าเนื้อหาสาระภายในก็ต้องรอการยืนยันจากเอกสารที่ออกมาว่าอันนั้นเนี่ยคือเป็นทางการแล้วหรือเปล่าถ้าใช่ก็ต้องยอมรับว่าขาดรายละเอียดหลายอย่างเกี่ยวกับนโยบายที่พรรคแกนนำรัฐบาลได้สื่อสารกับประชาชนไว้ก่อนหน้านี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรงเรื่องสสรนะคะคำว่าสสรก็ยังใช้ข้อความที่มีความคลุมเครือว่าตกลงจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมรวมถึงสสร จะมีที่มายังไงเนี่ยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคก้าวไกลก็จับตาดูอยู่นะคะส่วนกรอบในการอภิปรายจะต้องมีการหารือกับประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคฝ่ายค้านด้วยกันหรือเปล่าคุณพริศก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ที่ผ่านมาก็มีการคุยกันภายในพรรคเป็นหลักว่าปัญหาที่คนกำลังเผชิญอยู่มีอะไรเดี๋ยวส่วนเรื่องกรอบเวลาคงจะได้มีการคุยกันอยู่แล้วค่ะ
ครับในขณะที่รองโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับนางสาวภัคมลหนุนอนันต์เนี่ยก็ บอกว่า เขาเปรียบเทียบไงสองรัฐบาลอย่างที่บอกเนี่ยนะครับบอกว่าการแถลงนโยบายเพียงวันเดียวเนี่ยนะครับของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไปเทียบกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 62 ยังให้เวลาตั้ง2วันในการแถลงนโยบายนะหากรัฐบาลใหม่ของนายกเศรษฐารวบรัดการแถลงนโยบายเหลือเพียงวันเดียวเท่ากับกำลังสื่อว่ามาตรฐานการให้ความสำคัญกับงานรัฐบาล งานสภาของรัฐบาลเศรษฐาต่ำกว่ารัฐบาลประยุทธ์หรือไม่ นะทำแบบนี้เหมือนทำแบบขอไปทีแค่ให้ครบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับเป็นการรวบรัดโอกาสที่ผู้แทนราษฎรจะได้เสนอแนะความคิดเห็นรวบรัดการรับฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่สง่างามนะ
นะคะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะของทางฝ่ายค้านก็มองว่าขอเวลาเยอะๆหน่อยก็แล้วกัน
นี่ถ้า2วันนี้ก็จะสง่างามเท่ากับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถ้า 3วันนี่จะสง่างามที่สุดในโลกเลย
ค่ะ ที่สุด
<laughs> หรือเปล่า
แต่คง3วันไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันที่13เนี่ยก็จะประชุมครม.ทำงานกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้กระบวนการนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
นะ คือไอ้อย่างไอ้เรื่องว่านโยบายไม่ละเอียดเนี่ยมันก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่งนะคนร่างนโยบายเขาจะ ฝั่งรัฐบาลบอกโอ้ยคุณนโยบายมันเอากรอบถูกไหมจะไปลงรายละเอียดโน่นนี่นั่นมันก็หนากันเป็นรีมเลยสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมุมที่จะโต้กันไปโต้กันมา
ค่ะ ค่ะ